เป็นหน้าที่ของ
เทพหงคำ เจ้าเหยา
บุย
เอาจะเชิญครับอาจารย์ขออนุญาต
โอ้ <laughs> เป็นหน้าที่ของเทพหงษ์คำ กับสุวรรณหงส์ออก มาแล้วท่านผู้ชม
เอาละไว้เอาละว่าเที่ยวนี้ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเทิงเลยทีเดียวพี่น้องเอ้ยมาดูเรือเที่ยวนี้เป็นเรือถูกคู่คนดูถูกใจแล้วออกมาไม่มีการยับยั้งชั่งใจพี่น้องหลายใส่กันมาจนได้เที่ยวหัวเด็ดตีนขาดหัวถวายไปแล้วทีเดียวใส่กันมาจนแบบไขยอมไขสุวรรณหงส์ลงน้ำสีแล้วก็ตอนนี้เจอกับเทพหงษ์คำพี่น้องพี่น้องพี่น้องจากสุวรรณหงส์ด้วยกันทั้งคู่ใส่กันมาจนที่มามีไขยอมไขเลยทีเดียวเอาละไว้เอาละว่าตอนนี้เริ่มหำหันกันมาจนที่มาตาต่อตาหัวต่อหัวตาต่อตาผายต่อไปอัดกันมาแบบจ้าจ้าอัดกันมาแบบเด็ดเห็นแบบชัดเจนเลยว่าใครดีใครได้ใครใหญ่ใครอยู่และเที่ยวนี
เอาเลยเที่ยวนี้หัวก็ร้ายสายก็แรงน้ำเงินก็แข็งแดงก็เลือดสุดยอดเลยครับท่านผู้ชมเอาดีๆไม่ธรรมดาแล้วใส่กันมาแบบน้ำแตกกระสาซาเส้นเด่นกระจายกลายเป็นหมอกแล้วพี่น้องเอ้ยจับตาดูดีๆไม่ธรรมดาทีเดียวกุ้งหอยปูปลาหลบเข้าฝั่งน้ำแตกกระสาซาเส้นเด่นกระจายสองฝากฝั่งแล้วท่านผู้ชม
้
เอาละครับมาดูคู่นี้ประเภท 40 ไปหมายยืมดับ3ลงน้ำแดงลงน้ำแดงสุวรรณหงส์สุวรรณหงส์เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานประเภทท้องถิ่นท้องถิ่นดูที่ว่าลงน้ำน้ำเงินลงน้ำน้ำเงินหงเอ้ยหงคำหงเอ้ยหงคำก็เปิดไปแมลงแสงน้ำมาเปิดไปแมลงแสงน้ำมาในน้ำสุวรรณหงส์สุวรรณหงส์สุวรรณหงส์เปิดไปภายแรงแสงหนีสุวรรณหงส์ตีแรงแสงนำมาแล้วจ้า
แซงได้ไม่ได้ก็มาดูครับท่านผู้ชมสุวรรณหงษ์เริ่มเหลื่อมล้ำมาแล้วตอนนี้เทพหงษ์คำว่ายังไงจะปล่อยให้สุวรรณหงษ์ไหลเข้าเส้นชัยได้หรือไม่มาดูตอนนี้ครับเทพหงษ์คำกำลังขยับตามมาแล้วท่านผู้ชมไม่เหลือลาวาศอกยังกระชอกออกทองคออยู่แล้วครับท่านผู้ชมดูดีๆสุวรรณหงษ์สุวรรณหงษ์ปลดเกียร์ว่างวางพายปล่อยให้เรือไหล
เข้าเส้นชัย
ขอบคุณฝีพายทั้งสองทีมครับ แม่วันนี้ ขอบคุณท่านนายกนะครับท่านรองนายกประธานสภารองประธานสภา นะครับวันนี้ผมเอหมอผีนะครับก็ได้มาร่วมสร้างสีสันให้กับพี่น้องชาวอำเภอกุมภวาปีแล้วก็ทีมนักพากย์ลูกทุ่งพันข้าวเหนียวนะครับแม่ บรรยากาศกำลังดีเลยครับอาจารย์ช่วงนี้
ขอบคุณเยอะๆขอบคุณมากๆด้วยน้องๆจากท่าบ่อนะครับหนองคาย
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
นะครับสุดยอดนะครับน้องเอหมอผีนะครับทีมงานนักพากย์เยาวชนของเราก็ถือว่าเราช่วยส่งเสริมวัฒนธรรมของเรานะครับต่อไปรุ่นของ พี่ๆก็เริ่มจะล่วงโรยก็เริ่มผลิตผลงานพี่น้องจากไทยอีสานเราไว้นะครับลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันครับเรือดีล่องน้ำแดง นะครับสุวรรณหงษ์กับเรือดีที่ไม่ธรรมดาซึ่งมีนามว่าเทพหงษ์คำผลการแข่งขันนะครับเป็นเรือดีล่องน้ำแดงสุวรรณหงษ์เป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวนี้